โปร่งใส ไร้ทุจริต คือภารกิจของกทจ.จังหวัดภูเก็ตเมืองท่องเที่ยวระดับโลกที่กำลังเดินหน้าสู่การเป็นสมาร์ทซิตี้อย่างมั่นคง ภายใต้โครงการพัฒนาและงบประมาณจำนวนมหาศาล แต่เบื้องหลังความสำเร็จของทุกโครงการจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย หากปราศจากการกำกับดูแลที่โปร่งใสและยึดมั่นในธรรมาภิบาล นี่คือภารกิจของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดภูเก็ตหรือกทจ.ภายใต้การนำของนางสาวรื่นวดีสุวรรณมงคล ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตหกที่ทำหน้าที่เป็นประธานกรรมการร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ตลอดปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดภูเก็ตได้ติดตามและสอดส่องโครงการต่างๆรวมจำนวน สิบเก้า โครงการ ครอบคลุมงบประมาณรวมกว่า สามร้อยสามสิบห้า ล้านบาท เพื่อให้แน่ใจว่าทุกงบประมาณถูกใช้เพื่อประโยชน์ของประชาชนอย่างแท้จริง โดยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มต้นการลงพื้นที่ติดตามสอดส่อง ณ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดภูเก็ต ได้มีการติดตาม สาม โครงการที่สำคัญเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก ได้แก่ โครงการยกระดับและพัฒนาศักยภาพการประมง สนับสนุนการท่องเที่ยว งบประมาณ เก้าแสนหกหมื่นสองพัน บาท เน้นบูรณาการกิจกรรมกับการท่องเที่ยว พร้อมแนะให้เชื่อมโยงกับภาคเอกชน โครงการส่งเสริมการพัฒนาสินค้าเกษตรและผลิตภัณฑ์สร้างมูลค่าเชิงเศรษฐกิจงบประมาณ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสามพันสามร้อย บาท มุ่งผลักดันพืชอัตลักษณ์ภูเก็ต เช่น ทุเรียน สับปะรด และส่งเสริมการออกแบบบรรจุภัณฑ์ โครงการพัฒนาการผลิตและการตลาดแพะนมแพะเนื้อ งบประมาณ เจ็ดแสนหกหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ติดตามการป้องกันโรคและการแปรรูปผลิตภัณฑ์ พร้อมแนะการยกระดับแพะเป็นสัตว์เศรษฐกิจของจังหวัด วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดภูเก็ตลงพื้นที่เทศบาลนครภูเก็ต ตรวจสอบโครงการสำคัญด้านโครงสร้างพื้นฐานได้แก่ โครงการปรับปรุงทางวิ่งสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติงบประมาณ ยี่สิบ ล้านบาท อยู่ระหว่างการปรับปรุงและประกวดราคา พร้อมแนะนำให้ควบคุมคุณภาพวัสดุก่อสร้างให้ได้มาตรฐาน โครงการปรับปรุงระบบจำหน่ายไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดิน สาม เส้นทางหลัก งบประมาณ สามร้อยห้า ล้านบาท ดำเนินการแล้วเสร็จ พร้อมข้อเสนอให้ปรับปรุงถนนให้เรียบร้อยหลังขุดเจาะ สื่อสารไทม์ไลน์โครงการให้ชัดเจน และเผยแพร่ภาพ before after ให้ประชาชนเห็นถึงความคุ้มค่าของโครงการ วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด คณะกรรมการได้มีการติดตามโครงการสำคัญที่ส่งเสริมการค้าการท่องเที่ยวและเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยของประชาชน ประกอบด้วยการลงพื้นที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดภูเก็ต โครงการผนึกกำลังผู้ประกอบการทางการค้ากับเศรษฐกิจท่องเที่ยวเมืองภูเก็ตเชิงสร้างสรรค์ งบประมาณ สิบจุดหนึ่งหก ล้านบาท แนะให้เตรียมความพร้อมด้านการจราจร ความปลอดภัย และการประเมินผลผู้เข้าร่วมกิจกรรมอย่างเป็นระบบ และลงพื้นที่แขวงทางหลวงภูเก็ต ในการติดตามโครงการยกระดับวิศวกรรมความปลอดภัยในถนนสายหลักและสายรอง งบประมาณ ยี่สิบแปด ล้านบาท โครงการเสร็จสมบูรณ์ พร้อมแนะให้เพิ่มแสงสว่างในอุโมงค์ และตั้งงบดูแลต่อเนื่อง โครงการจัดตั้งศูนย์ควบคุมเฝ้าระวังและสั่งการระยะไกล หรือ Smart Tunnel งบประมาณ ห้าสิบ ล้านบาท อยู่ระหว่างคัดเลือกผู้รับจ้าง พร้อมข้อเสนอด้านระบบป้องกันโจรกรรม และการบำรุงรักษาระบบในอนาคต จากการลงพื้นที่ทั้งหมด คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดภูเก็ตยังคงยึดมั่นในการทำงานร่วมกับหน่วยงานราชการ ภาคเอกชน และภาคประชาชน เพื่อให้การใช้งบประมาณทุกบาททุกสตางค์ สะท้อนความคุ้มค่า โปร่งใส และเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล โปร่งใส ไร้ทุจริต เพื่อภูเก็ตที่มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน โปร่งใส ไร้ทุจริต คือภารกิจของกทจ.